สวัสดีครับอยู่กับผม ดี ไอ วาย by ช่างกัสครับกับ วันนี้กับการรีวิวของนะครับวันนี้ ผมจะมา รีวิวเจ้าสว่าน ขันสกรูนะครับตัวนี้เป็น สว่านบล็อกขันสกรูนะครับ อ่าเป็น ยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งที่แบบ ผมเคยไป search หาใน YouTube แล้วแหละมันไม่ค่อยมี ผมก็เลยสั่งมาเพื่อจะมารีวิวเผื่อมีคนกำลังหาอยู่หรือว่ากำลังอยากจะซื้อเจ้าสว่านขันสกรูตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ รอของนานมากครับ ของเพิ่งมาถึงนี่ครับ เซตที่ผมซื้อจะเป็น ตัวที่ ไม่รวมแบตเตอรี่กับที่ชาร์จนะครับอันนี้ก็จะมีอุปกรณ์ เป็น คู่มือครับตัวนี้ มีคู่มือกับอ่านี่จะเป็น แบรนด์ของเขานะครับก็จะเป็นประมาณว่า one way one way หรือเปล่าน่าจะใช่นะครับ one way อ่านว่า one way หรือเปล่า ก็ ลองไปหาดูนะครับผมจะเห็นรีวิวแค่ไม่กี่ตัว ผมก็เลย ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อเป็น กำลังใจหรือว่าอะไรสำหรับคนที่ อยากซื้อแต่ว่ายังไม่เห็นรีวิวนะครับอันนี้จะเป็นบล็อกกระแทกมอเตอร์ brushless นะครับตัวนี้ นี่ครับ เจ้าตัวนี้ มีไฟอยู่สามจุดครับหนึ่ง สอง สามครับ ไฟเจ้าตัวนี้สามารถ เรืองแสงได้นะครับเท่าที่ผมดูมาเดี๋ยว นี่ครับคู่มือ อ่าก่อนอื่นขอแนะนำก่อนนะครับสว่านยี่ห้อ ONEVAN หรือว่า สว่านเจ้าตัวนี้เนี่ย ผมไปหาดูใน YouTube เจอคนรีวิวน้อยมากไม่ค่อยมีคนไทยรีวิวเท่าไหร่ผมก็เลย สั่งมาตัวนี้อยู่ในช่วงโปรโมชั่น จากแปดร้อย เหลืออยู่ประมาณ หกร้อยกว่าบาท เอ้ยจากพันกว่าบาทเหลืออยู่ประมาณหกร้อยกว่าบาทโอเคครับ ตัวที่ผมซื้อก็จะเป็นเจ้าตัว เดี๋ยวผมมาให้ครับแป๊บนึงนี่ครับ เครื่องมือของเขาครับก็จะมีเยอะอันนี้หน้าที่หนึ่งครับ นี่เป็นหน้านี้ครับ ของเขาก็จะมีบล็อกแบบนี้ด้วยนะครับ ถ้ามีโอกาสผมจะซื้อมาให้ครับซื้อมารีวิวให้ดูครับยี่ห้อนี้ อาจจะดังครับเนี่ย ส่วนของผมก็ นี่ครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ นี่ครับมีประมาณนี้นี่ครับส่วนของผมจะอยู่หน้านี้ หน้าที่สี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นการบอกข้อมูลรายละเอียดของสินค้านะครับข้อมูล นี่ครับรูไซส์เจ้าตัวนี้ ขนาด หกจุดสามห้า มิลนะครับ เอาง่ายก็ หกจุดสามห้า มิลโอเคหกเหลี่ยมครับ กำลังรอบอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อย นะครับ เครื่องเปล่า เจ็ดพันหกร้อย นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ไม่แน่ใจครับอ่านไม่ได้ อ่า แต่ว่ากำลังมันอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบแปด นิวตันเมตรนะครับ ผมอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าใช่จริงๆหรือเปล่าของทางร้าน แต่ผมดูแล้วไม่น่าถึงครับ แบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ สามารถ ใช้กับmakitaได้ครับตัวนี้ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดู เจ้าตัวสว่านกันเลยครับ ของแถมก็จะมีตรงนี้ครับ อันนี้อาจจะไม่แถม อันนี้อาจจะเป็นแบบ หลักๆของเขาอยู่แล้วสำหรับพวก สว่าน Impact หรือว่าบล็อกกระแทก ขันสกรูนะครับ อาจจะมีมาอยู่แล้ว ครับ เดี๋ยว เราจะมาลองดูครับ เออแล้วก็ข้อมูลอีก สว่านตัวนี้สามารถปรับได้สี่ระดับครับ เดี๋ยวผมจะ ใช้เป็นแบตเจ้าตัวนี้นะครับ ลอง นี่ครับ จะใส่กับแบตmakitaได้ครับ สามารถปรับได้อยู่ สี่ระดับนี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้อมูลสำหรับสว่านอาจจะไม่ได้ให้ดู นี่ครับ มีโหมดที่หนึ่งครับ ที่หนึ่งก็จะเป็น ที่หนึ่งคือจะเป็นโหมดแรงสูงสุดนะครับสำหรับขันเข้า ส่วน ที่สี่นะครับ จะเป็นโหมดช้าที่สุดสำหรับการขันน็อตเบาๆหรือว่า ขันน็อตเล็กๆกันมันรูดครับ โหมดที่สองที่สามครับ โหมดก็จะไล่ตามอย่างนี้นะครับ อาจะไล่ไปสี่ สาม สอง หนึ่งนะครับ โหมดที่สามจะเป็น เร็วขึ้นมาหน่อยครับ ประมาณอยู่ที่ อันนี้เขาไม่ได้บอกข้อมูลมาเนาะว่าเท่าไหร่ว่าโหมดหนึ่งโหมดสองเนี่ย รอบเท่าไหร่ เขาบอกหรือเปล่าอ่าตัวนี้เขาไม่ได้บอกมานะครับ อันนี้ก็ กากาเอานะครับโหมด ขันเข้าจะมีสี่โหมดนะครับ แล้วก็โหมดที่สองครับ จะเร็วขึ้นมาหน่อยครับ โหมดที่หนึ่งจะเป็นโหมดแรงสุดครับ โอเคครับ เดี๋ยว ทีนี้ สว่านตัวนี้นอกจากจะมีโหมดสี่โหมดแล้วครับ ก็ยังมีโหมดการถอยด้วยครับ โหมดถอยก็จะมี มีอยู่สามโหมดครับ เห็นไหมครับ ไฟหนึ่งมันติดค้างเวลากด นี่ครับ สอง สี่ สาม สอง โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูโหมดนี้กันเลยครับ เราจะมาดูเริ่มจากโหมดที่สี่ก่อนเลยแล้วกันนะครับ โหมดที่สี่จะเป็นโหมด ขันสกรูแบบเบานะครับ ก็จะขันแบบค่อยๆขันนะครับ ส่วนโหมดที่สามครับ โหมดที่สามจะเป็นโหมดเร็วปกติครับ เดี๋ยวเราจะไปดูโหมดที่สองกันเลยนะครับ นี่คือโหมดที่สองนะครับ จะเป็นโหมด กันน็อตหรือว่าสกรูตกนั่นเองนะครับ หรือว่าโหมดเบรกนะครับ กดแล้วจะหยุด คือโหมด ที่สองนะครับจะไม่สามารถเร่งได้ครับกด คือรอบรอบมีรอบเดียวเลยครับกดรอบ โอเคครับนี่ครับกดสุดแล้วก็จะเหมือนเดิม โอเคครับสำหรับสว่านตัวนี้นะครับมีไฟอยู่ข้างหน้าสามดวงหนึ่ง สอง สาม แล้วก็เห็น เขานี่มานะครับเหมือนตรงนี้จะสามารถเรืองแสงได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปปิดไฟแป๊บหนึ่งครับ ขออนุญาตวางไม้นะครับ นี่ครับถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆครับตัวนี้มันจะเรืองแสงเป็นสีเขียวครับแต่ว่า อันนี้แสงมันน้อยนะครับก็เลยอาจจะเห็นแค่นิดเดียวครับอ่า เดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่าครับ โอเคครับหลังจากที่เรา เรียนรู้กัน โหมดแต่ละโหมดกันแล้วนะครับทีนี้เราจะมาดู ผมจะมาแกะให้ดูดีกว่าครับว่า ข้างในของสว่านเจ้าตัวนี้ เป็นยังไงครับแล้วเออแล้วที่สำคัญครับเราจับดอกจะเป็นแบบ แข็งมากครับแน่นมาก แล้วก็ใส่เข้าไปครับดอกที่เราใส่ที่ดีควรจะมี ร่องนะครับสำหรับการ สำหรับให้หัวจับนะครับเพราะว่า ผมว่ามันดีกว่ามันจะไม่ติดง่ายมันจะไม่ทำให้เครื่องเสียไวด้วยอ่าครับเดี๋ยว เรามา ถอดดูกันเลยขั้นแรกครับ หรือให้เห็นจะๆเลยวันนี้ ผมจะใช้สว่านถอดนะครับตัวนี้ สักครู่ครับสักครู่ ครับเรามา ดูมอเตอร์ brushless ของเขาก่อนเลยนะครับเจ้าตัวนี้สำหรับ สีแดงนี่ครับโอ้โหมอเตอร์ คือช่วงมันน้อยมาก ต่างกันมากเลยครับตัวนี้ ใครที่เคยใช้ของแท้นะครับเป็นเอ่อ ดี ที ดี หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะผมว่าน่าจะเป็นตัวนี้ เดี๋ยว เรามาดูถอดมาดูมอเตอร์แล้วครับดูข้างใน นี่ครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมถอดข้างใน เราจะมารื้อกันให้เห็นจะๆเลยครับของใหม่เพิ่งมาส่งวันนี้ ถ้าใครดูมาถึงจุดๆนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าสว่านผม อาจจะเสียงดังไปนิดนึง สว่านอาจจะเสียงดังไปนิดนึงครับเพราะว่าสว่านตัวนี้ ผมได้ทำการพันมอเตอร์ brushless ใหม่ หมดเลยนะครับก็สำหรับใครดูมาถึงจุดนี้ถ้าอยากจะให้ทำคลิปการพันมอเตอร์ brushless สว่านจีน ก็ สามารถ คอมเมนต์บอกได้ครับเดี๋ยวขอมาจัดให้แน่นอน วันนี้เราจะมาลื้อกันเลยครับ ต้องเอาออกก่อนเดี๋ยวจะแย่งซีน ครับ น็อตเราต้องอันนี้ตัวนี้ผมซื้อมาไม่มีประกันนะครับ ผมลืมบอกไปว่าไม่มีประกัน โอเคครับเดี๋ยว เราจะมาแกะกันเลยครับผม หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บนี่ครับ ก็โครงสร้างก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้รอย อันนี้น่าจะเป็นคราบแป้งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ขาวๆนี้อาจจะเป็น ขั้นตอนการผลิตมาครับ นี่ครับจะมีตัวกดตัวนี้ โอเคครับ อันนี้ก็ดู ไม่ ไม่อ่อนเกินไปไม่แข็งเกินไปครับพลาสติกตัวนี้นี่ครับเดี๋ยวเรามาถึงจุดนี้กันแล้ว เจ้าตัวนี้ เป็นเมนบอร์ด สามสิบห้าโวลต์ไฟไฟนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ชุด หัวกันดีกว่าครับตอนนี้ ผมจะถอดชุดหัวนะครับ นี่ครับชุดหัว เราต้องแกะอย่างใจเย็นที่สุดครับเพราะว่า ของใหม่ครับ นี่ครับอันนี้คือชุดเกียร์ ชุดเกียร์ตัวนี้เหมือนจะถอดได้อยู่ครับถอดได้ เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรบางอย่างครับ อันนี้คือทองแดงของ สว่านยี่ห้อ ทันสุตัวเขียวนะครับเดี๋ยวเรามาทาบกันว่าความแตกต่างมีไหมเป็นยังไงครับ นี่ครับ อันนี้แต่ว่าตัวนี้จะใหญ่กว่าใหญ่กว่ามากครับตัวนี้ ไม่มากเท่าไหร่หรอกครับประมาณ เอาให้ท่านผู้ชมดูเลยครับว่ามันใหญ่กว่ากันจริงๆนะครับสำหรับสายตา เป็นสว่านธรรมดา เดี๋ยวเราจะมาดูชุดเกียร์เจ้าตัวนี้กันดีกว่าครับ body เป็น โลหะนะครับ body เป็นโลหะ โอเคครับนี่ครับชุดเกียร์ประมาณนี้โอเคครับข้างในก็ถือว่าโอเคครับไม่ได้ขี้เหร่มากมายอะไรขนาดนั้นครับส่วนใช้งานก็ใช้งานจริงยังไม่รู้ครับเดี๋ยวสำหรับการรีวิวสว่านยี่ห้อ ONEVAN ผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับใครที่อยากได้หรืออยากซื้อหรือว่ากำลังเลือกสินค้าอยู่ผมก็แนะนำครับตัวนี้อาจจะไม่ผิดหวังนะครับก็ระดับหนึ่งราคาถูกอยู่เหมือนกันครับก็ไม่แพงมากผมแนะนำนะครับก็สีสันก็สวยอยู่ครับสำหรับใครที่อยากได้สว่านนะครับเหมาะแก่ช่างหลังคาเพราะว่าผมเป็นช่างหลังคานะครับก็อย่าลืมสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจของผมนานๆทีจะได้ลงคลิปครับขอบคุณครับ